มา
ไอ ซุนมีนิยายเรื่อง Solo Leveling ปะ
กลุ่มที่ซุนบอกเบนนะในนั้นก็มี spoil อยู่นะก็เข้าไปอ่านสิ
กลุ่มอะไรนะ
กลุ่มไอ้นิยายไง
เหรอกลุ่มไหน
กลุ่มนิยายจีนไง
มันโดน แอล ซี กันหมดเป็นแถวเลย
ไม่มันในกลุ่มมันมีเขียน spoil อยู่ก็พิมพ์ไปสิชื่อเรื่อง
<laughs> ในกลุ่มในยูในเฟซอะเหรอ
อืม คุณก็อ่านจนจบแล้วในนั้น
เป็นอ่านจนเออเป็นฟังจนมันอ่านจนจบแล้วล่ะแต่ทีนี้
อืม
ไปดู title ของมังมังฮวาที่มันเขียนมาอีกทีอะเป็นรูปเป็นรูปการ์ตูนอะเออ เลยอยากนึกอยากอ่านกลับไปอ่านอีกรอบหนึ่งไง
อ๋อ
พอกูกลับมาอีกทีไอ้ไอ้มินชา Channel ใน YouTube อะไอสัตว์แม่งลบ Leveling ออกไปหมดเลย
ก็โดนลิขสิทธิ์ไงทำไมจะ
โซโล่ เออสัตว์แม่งโดนแบบโดนหนักมากอะปกติกูจะมานั่งฟังมันอ่าน
ไม่โดน
แบบชิวๆแบบนานๆได้อ่านทีแบบตอนนี้ยังขยับแขนไม่ค่อยกูก็อยาก จะเปิดปาก ในนิเออนิยายในโทรศัพท์ก็ มันจะเกร็งกล้ามเนื้อนิ้วโป้งไง
อืม
ก็เลยว่าเออจะมาเปิดนี้แล้วมานั่งฟังย้อนหลังดูหน่อย ไอ้เหี้ย แอล ซี กัน <laughs> เดียวระนาด
เอ้ยได้ jungle ไว้ยโอเค
ฮะ
แบนไปแบนไอ้เหี้ยนี่เออแบนไป
ไอ้เหี้ยโคตรโมโหเลยเลยกี้ ป่าก็ไม่ป่าไอ้เหี้ยป่าแก๊งอย่างเดียวเลยมั้งกะป่าเราอะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แก๊งกับฝั่งซุนอย่างเดียว <laughs> การคลิปกลางก็ไม่สัตว์ ดักมาดักเดนเลนดาร์กไหมก็ไม่ไอ้เหี้ยไปแต่ฝั่งของซุนเนี่ยไอ้เหี้ยจนแบบว่ามัน มันล้วงเป็นอย่างหนักอะล้วงโห คือผมมองไม่เห็นใครเลยอะว่ามันจะบุกตอนไหนอะมองโคตรยากอะ
อืม
อ้าวแครี่ไปแล้วหนึ่ง ช้างนี่นะ ก็เลือกช้างดิ เออแค่นั้นแหละ
ขอก่อนขอก่อน
ไป
อ้าว
โอ้โห ไอ้โซนโซนเล่นฟาร์มแล้วล่ะโซน
ไม่ทุนก็ได้ฟาร์มอยู่แล้ว
ไอ้ <laughs>
ก็ทุนติ๊กติ๊กจะฟาร์มอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์ carry tank ยืนเลน mage
ไวโอ
บอกคุณจะเล่นง่ายนะไอ้เหี้ย อะไรวะนะ มันก็เลือกนาทีดิวะ สับไปสับมานั่นแหละ มันเลือกเทนนะ เทนเหรอ โลกิ แม่งหน้าเอาคิวก็อตที่พายเลยกูจะเดิน
เดี๋ยวมา
อ่ะตัวเนี้ยเหรอ ในแน่แน่ใจได้ใช่ไหม เอตัวนี้ทำให้อะไร เมื่อโจมตีจะลดความเร็ว ตัวนี้ ตัวนี้ก่อน เลือดปะทะดูดเลือด
อืม ระวังโดนดึง
อืม
เอนโซ
ดึงไม่น่ากลัวหรอกถ้ามันอยู่คนเดียวนะมาดึง แต่ถ้าอยู่หลายคนแล้วแม่งดึงไอ้สัตว์ดึงไปดึงมาอยู่นั่นแหละ หมาว่ะ ช้าง ช้างก็ไม่หนาแต่มาขัดโลกีอย่างเดียว อืมขอลองหน่อยเออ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  เอาดิไอ้สัตว์อยากลองเหรอ ได้นะ เดี๋ยวคุณดูดเลือดแรงกว่านี้กัน อืมไม่ถึงหรอก เวนเลสเหรอ กวกตัดเลือดมามึงก็ร้องแล้วเวนเลส โดนกูแน่จะดึงกูสินะ
อย่าแชร์เวลสิถอยเฮ้ย
โอ้อื้อเลยวะอืม อ่าอ่า อืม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  อืม
ได้หนึ่งศพ เอนโซ
อะไรของมึงวะเนี่ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สองเลยเหรอ
ไปช่วยเพื่อนหน่อย ไอ้เหี้ยเจอจับข่วยเอ้ย
เริ่มอร่อยแล้วใช่ไหม
อืมเริ่มอร่อย ได้อยู่
สัตว์นึกว่าแน่เฮีย อย่าเป็นล่อซื้อแป๊บหนึ่งซุน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่เนี่ยล่อเออไอ้ไม่ได้ได้วะ อ้าว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ เฮ้ย
ไม่มีอันติ
ไม่มีอันติ
อืม
อ้าวผมนึกว่ามี โอ้หมดเลยงั้นก็ ทำไมไม่รออันติก่อนนะ เสียดายแทน มาดิพี่ มันล่อซื้อไว้ให้ แปลกๆเช็คป่าก่อน
นี่ไง <laughs> มันอยู่ได้ไงมันล่อ
เออเออเออคุยอะไรสัตว์นั่นไงอะไรจับไม่ติดดี <laughs> ควายเหี้ยกูเล่นตัวนี้มาเพื่อมึงโดยเฉพาะเลยเอนโซไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อน
เพื่อนไม่พร้อมอีกอะ
เพื่อนไม่ตาม
อืม เอนโซแม่งไปไวยิบหายเลยแป๊บๆไปอยู่ตรงนู้นละ
อืม โอ้ยมันจะบวกกันไหมเนี่ย
ดูว่าใครจะสติแตกก่อนกันเอ้าจิบหาย ป้อมกลางเอ้าได้อยู่
ไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
โอ้ย จืบจืบ จืบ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 แล้วไงสัตว์แล้วไงกูถามมึงแล้วไงฮะตีกูแล้วไงเหี้ย เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ ไอ้เหี้ยมึงตีดูดเลือดกูก็ตีดูดเลือด
ทำไมมันเดินตามกันดีจังวะ
เออ อืมคุยอะไรสัตว์หืม หืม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  หืมหืมหืม เฮ้ยหลบ
ไปแล้วนะเบน
ทันอยู่เปิด พี เค บี เดินออกมา เปิด บี โอ้โห ไอ้เหี้ย มาทั้งตำบลเลยว่ะ โอ้โหต้องเรียกพวกมาขนาดนั้นเลย สงสัยอยากได้ป้อม
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงเพิ่มเลือดกัน อืมเลือด
พอละเล่นใจเย็นละ
คุยอะไรเทนเฮีย โดนเฮียอะไรวะนะ อ๋อโดนลากเข้าป้อม <laughs> ช้างมึงถอยได้มึงก็ถอยเฮีย เผลอเลย เฮ้ยช้างถอย มึงจะทำให้เสียเส้นนะ อะไรมึงเนี่ย กูจะได้เวลไหมเนี่ยไอสัตว์
เฮ้ย
สัตว์เอ้ยดูดเลือดดูดเลือดโอ้ย ไอสัตว์ ไม่ได้มีประโยชน์เลยช้างไอ้เหี้ย อยู่ล่างเลยนะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โวยเอ้ย
เออ
อ่ะเอาเอาเข้าไปไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ มึงยืนไฟแล้วมึงสู้เขาไม่ได้แล้วมึงก็มาถ่วงแข้งถ่วงขากูไอ้เหี้ย ซุนน่าจะเล่นชูเลน
โอ้ยไม่ไหวเบนคือกูเรนมองยังไงเอามาไหวเนี่ยฮะถามจริง
มันสับทีฆ่าตายแล้วก็หนี ไอ้ตัวนี้หนีก็ไม่ได้ ต้องฆ่าให้ตายอย่างเดียว
ใส่
ตัวซูนอย่างเดียว เนี่ยอ้าวโดด เอ้า อะไรวะ ของไม่เยอะเหรอ
อย่างนั้นแหละ
ปกติมันฟึบแล้วก็ฟืดตายไปเลยไม่ใช่เหรอ ไม่ไม่ได้ไม่ได้กดอันตีอะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
เฮ้ยทำไมมัน ปกติกลางวงแล้วมันอยู่นอกวงมันก็ต้องตายเลยนะเลือดขนาดนั้นนะ เวเลียสไม่ได้ตายหลาย <laughs> ซุนล้วงมันหลายรอบแล้วนะแต่แล้วก็ไม่ตายไอสัตว์นี่จะเอาให้แช่ใช่ไหม หืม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  หืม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  ขวยเอ้ย กูโดนแม่งฆ่าอีกแล้ว ฟาร์มของไปขนาดไหนแล้ววะเนี่ย ของไปเกือบสามชิ้นแล้ว ดูดิ ขนาดอยู่สี่คนแล้วยังไม่ได้ป้อม <laughs> เย้
ได้แล้วเนี่ย
เออเอาป้อมเลยขาป้อมแล้วน่ะ ดันสองป้อมเลย เดี๋ยวผมดันฝั่งนู้นให้ กี่ ช้างน่าจะช่วยได้อยู่มั้งถ้าเปิดอันตีดีๆอ่ะ เดี๋ยวกูออกตัดเลือดไอ้เหี้ย ตีดูดเหรอ ดันแรก เลือกเอาเอาเอนโดฝั่งนู้นป้อมฝั่งนี้แตกนะ เฮ้ยเหี้ยทีมงานดันยาวว่ะ ไปกลางต่อดีกว่า อะไรกูเปิดที่นี่อยู่แม่งไม่รอดได้ไงวะ สัตว์ แม่งเปิดอันนี้ก็ไม่รอด ซูนรอดเปล่า
รอรอรอ
นี่แหละสัตว์มึงมึงมึงเหี้ย อืมเป็นเชี่ยอะไรฮะ อืมอืมอืม อืมอืมอืมสับออกมา คนละเม็ดสองเม็ด สัตว์เอ้ย บี เค บี บอท อุ้ย <laughs> อุ้ย หัวโยกเลยสัตว์ เออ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  ต่อเอาให้ตายเออ มา บีเคบี
ตายไหม
มาละ บี เค บี มาละอ่ะ เอาป้อมก่อนเลย ตัดคลิปสวยกูได้ตีหนึ่งละ อืมดาเมจทำเหี้ยอะไร
งามเข้ามาพี่ <laughs> เบนมาตีหน่อยเดี๋ยวมา หมดเลย
มามาบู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  ปล่อยด้านบน สิบห้ายัง น่าจะไหวอยู่มั้ง
ไอ้เฮียไม่ปล่อยบนปะ ปะไงก็ได้
เฮ้ย โลกี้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  โลกี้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 ไอสัตว์เวเลส เออบอทเหี้ยเทนทำเหี้ยอะไรฝั่งโน้น ไอ้ ควย
จบแล้ว
โดนทีมด่ายกทีมแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ตัวยืนเลนเลยนะไปดันฝั่งโน้นน่ะ
มันคุยอะไรกันวะซึมไม่ได้เปิดไหม
ไอ้สัตว์ มึง เป็นตัวแท้งไม่ใช่เหรอ ผมงงว่ะทำไมตัวแท้งไปฝั่งโน้นแล้วให้เพื่อนอยู่ฝั่งนี้คนเดียว
ดันคีมั้งไม่รู้มัน
ไอ้เหี้ยกูยังฮาเลยสัส
อย่างว่าไอ้มันต้องมีของสักหน่อยนึงอ่ะถึงจะเอาลง ใจเย็นใจเย็น
อืม
เห็นไหมล่ะสิบสิบสอง
ฮะ
สิบสองหนึ่ง
อันไหนสิบสอง
ไอเนี่ย หมายถึงคิวคิวคิว
กิล
คิวคิวค่า
ไอ้มันโหลดอยู่มองไม่เห็น มันมีคนโถมให้อ่ะ